มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมลุงฝากกุลาชัย ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุด
มาแล้วมาแล้วค่ะ
ทรงผมเข่าหนาดีเนาะ จุงกระแมวอีกก็
จุ่มกลับไม่เอาบองโอน
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแรงๆจะเมื่อ แรงๆจะเมื่อ
ยืนหนึ่งเย่เย่เพิ่นว่า
บอกครับโอ้ คนบาง
มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้ว
คนบาง คนบาง40คนเหรอพี่น้องเอาคือเบางหน่อย
มาแล้วจ้า
คนดูเท่าไหร่
48ค่ะ
48คน
มาจ้ามาจ้าค่ะมาจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง
เนี่ยคือปักหมุดไว้ <laughs> ปักหมุดจ้าพุ่นนะปักหมุดปักหมุดพุ่นนะ
ให้ปักหมุด
ยืนหนึ่งมาแรงเดียวครับพ่อรอครับรอดันครับยืนหนึ่งครับ
ยืนแน
สื่อท่องไหวโลดเพิ่นว่า
มท้องฟ้าแจ้ง
ป้าดมามามา
แสงตะเว นแยงตาหน่วย
เนี่ยแล้วคนกับว่าท่านขุน
เหลือใจเด้
พ่อการหนึ่งวัน 400,000
เหลือใจหักที่มันลวย